เราทุกคนก็คงรู้วัน เกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป แม้อะไรดีมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องบนตอนปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจอย่างนี้ฉันขอ ยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มันนานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกให้เธอรู้สักที ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังจะทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้สายไปก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงนั้นไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ
โอเค ขอ ตึบนะ ก็พอไป ขอมัน เรียก <coughs> เป็นโชว์เรียกเสียงกรี๊ดหรือเรียกเสียงฮาเนี่ย
ฮาแล้ว
อ่ะ คนในรูปภาพ
ครับ
คิดว่าตัวเองเป็นไง
ก็ มัน ก็ พอใจครับ แต่ว่าตอนขึ้นนะครับ
อืม
ติ้ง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 นะครับเสียงกรี๊ดมันปุ้งมาปุ๊บ
อืม
โอ้โหติ้งไม่ได้ยินเสียงติ้งเลยครับใช่ครับไปมุดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวว่านับนิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ดีครับ
หาไม่เจอเลยใช่ไหม อืม
ที่เขาปิด MD ทันครับไม่งั้นก็หลุดเหลือเหมือนไปครับ
อื
ใช่ครับก็ดีเหมือนกันครับ
ม ฮะ
ที่ทางวงเขาช่วยครับ
การร้องเพลงที่มีคนดูกับการร้องเพลงในห้องน้ำมันไม่เหมือนกันตรงนี้ไง
ใช่ครับ
จะได้เป็นประสบการณ์ อ่ะ ตอง
ครับ ก็ ร้องหลุดคีย์บ้างครับแล้วก็มันอาจจะล้นไปมากกว่าซ้อมครับ
ก็ชัดให้ตัวเองเท่าไหร่เกรด
ให้สี่ครับ
ให้ C นะ ให้ตัวเองเท่าไหร่
ซีบวกครับ
C บวกให้ตัวเองชนะใช่ไหมเนี่ย
ไม่
เฉลย ของตองครูใหญ่ให้ D ครู Voice ให้ C ครู Dance ให้ B Acting ให้ B พี่ดีให้ C บวก เฉลี่ยแล้วออกมา B ดีกว่าที่คิด
พัฒนาเยอะ
ของถัง ครูใหญ่ให้ B ครู Voice ให้ B ครู Dance ให้ B บวก ครู Acting ให้ A พี่ดีให้ C บวก ดึงมันลงมา เหลือ B เท่ากัน ต่อ